นิทานเรื่องสองพี่น้อง ชายคนหนึ่งมีลูกสองคน ลูกคนโตเป็นลูกชายที่น่ารัก ผิวขาว และผมตรงสีทอง ส่วนลูกคนเล็กเป็นลูกสาวที่ขี้เหร่ ผิวดำคล้ำ และผมหยิกยุ่งเหยิง วันหนึ่ง ขณะที่เด็กทั้งสองกำลังเล่นกันอยู่ บังเอิญไปเจอกระจกบานหนึ่งในบ้าน และนี่เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองได้เห็นภาพของตนเองในกระจก เด็กชายพูดขึ้นว่า ฉันคิดว่าฉันมีเสน่ห์และมีผิวพรรณที่ดูดีและผ่องใสกว่าเธอนะ เมื่อน้องสาวได้ยินพี่ชายพูดเช่นนั้นก็โมโห เด็กหญิงจึงผลักพี่ชายล้มลง พร้อมกับตะโกนว่า ฉันเกลียดพี่ เมื่อผู้เป็นพ่อได้ยินเสียงลูกๆทะเลาะกัน จึงรีบมาดู และกล่าวกับลูกชายว่า เมื่อลูกมีรูปร่างหน้าตาที่น่ารักแล้ว ลูกก็ควรประพฤติตนให้ดีงามเหมือนกับใบหน้าของลูก และเขาก็หันไปพูดกับลูกสาวว่า ลูกมีจิตใจที่ดี มีกิริยามารยาทเรียบร้อย และมีเมตตาช่วยเหลือผู้อื่น ลูกก็เป็นคนที่งดงามเหมือนกับพี่ชายของลูกนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คุณค่าของคนอยู่ที่จิตใจ ไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอก